ข้อที่3เนี่ย ไม่ยอมเขียนให้เห็นว่ามันเป็นอะไรกำลัง3เราต้องหาเองนะครับต้องหาเอง เราก็เช็คเลข3ตัว ถ้าเลข1ก็ลงท้ายด้วย1ถ้า2 3ตัว ก็ลงท้ายด้วย8 3ตัวแล้วลงท้ายด้วย6เนี่ย ก็ต้องเป็น6นะลองเช็คดู6คูณ6คูณ6จะได้226จริงไหม6คูณ6ตรงนี้ได้36แล้วแล้วก็ไปคูณต่อ มันก็จะได้226นะครับแสดงว่าข้อนี้
216
216โอเคพูดผิดแสดงว่าข้อนี้ต้องใช้6แต่ ติดลบด้วย แสดงว่า216เนี่ยสามารถเขียนในรูปลบ6คูณกัน3ตัว1 2 3เจอรากที่3ก็หลุด ได้ลบ6ย้ำเหมือนเดิมนะขยันคิดเลขหน่อยอย่าไปใช้เครื่องคิดเลขอะไร คิดบ่อยๆเวลาเจอโจทย์จะได้คล่อง ข้อที่4เห็นโจทย์ข้อที่4แล้วนะ ลองหากันเองก่อน ว่ามันต้องเลขอะไร1ไม่ได้2ไม่ได้3ได้ไหม3 3 9 9 3 27ไม่ได้ต้องลงท้ายด้วย3เลขคู่เนี่ยไม่ต้องคิดอยู่ละเลขคู่คูณกันยังไงก็ไม่ลงท้ายด้วย3เลขคี่ล่ะมีอะไรมี1มี3มี5มี7มี9 1ไม่ได้3ไม่ได้5ไม่ได้แน่นอนเพราะ5คูณกันต้องลงท้ายด้วย5ก็ลองเลข7ดู7คูณ7ได้49 49คูณ7ลงท้ายด้วย3ด้วย เป็นไปได้ลองเช็คดูนะครับข้อนี้ ได้ผลลัพธ์เป็น7 1 2 3ตึ๊บ ผ่านเนาะเรื่องนี้มันง่ายๆเขียนทันอยู่ ดู2ข้อก่อนที่จะไปเรื่องประยุกต์รากที่3 ลอกโจทย์ก่อนครับ ดูข้อที่4ก่อนเนาะรากที่3ของ12ส่วน31ทั้งหมดกำลัง3 12ส่วน31ไอ้เลขตัวเนี้ย มันโดนยกกำลัง3แสดงว่าข้อ5ก็ไม่ต้องคิดครับก็ตอบ12ส่วน31ได้เลย ทีนี้ข้อที่6ต้องคิดละ มันเป็นเศษส่วนก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับก็แยกคิดตัวด้านบน ตัวด้านล่าง ด้านล่างค่อนข้างง่าย10คูณ10คูณ10ด้านบนเวลาจะเช็คก็ดูแค่ตัวท้ายก็พอ ลงท้ายด้วย1ลงท้ายด้วย1อะไรคูณกัน3ตัวจะลงท้ายด้วย1ไอ้พวกเลขคู่ตัดทิ้งแน่นอนลองเช็คเลขคี่1คูณ1คูณ1ลงท้ายด้วย1 3 3 9 9 3 27ลงท้ายด้วย3ใช้ไม่ได้5ก็ไม่ต้องเช็คนะครับ7ก็เพิ่งทำมาแล้ว7ก็ใช้ไม่ได้9ลองดู9บ้าง9คูณ9 81 81คูณ9มันจะลงท้ายด้วย9นะครับเพราะฉะนั้น เลขที่เราจะสุ่มในข้อนี้ คือเลขอะไรก็ได้แต่ ลงท้ายด้วย1อย่างเช่น11คูณกัน3ตัว21คูณกัน3ตัวอย่างเงี้ย ก็สุ่มหา ถ้า11คูณกัน3ตัว11คูณ11ได้121แล้วก็เจอ121เข้าไปอีกทีหนึ่ง บวกกันได้แค่พันกว่า เราก็เปลี่ยนเป็น21นะครับเช็คไม่ยากเช็คไม่ยากแป๊บเดียว21ตั้งทดดีกว่าคิดในใจเดี๋ยวผิด1 2 2 4บวกกันได้4 4 1 อันนี้21 2ตัวอยู่เลยเนาะก็ อีกตัวหนึ่ง4 4 1คูณ21เพราะว่ามันรากที่3น่ะก็ต้องใช้เลข3ตัวที่เหมือนกัน ลองดู1 4 4ต่อไปเอา2ไปคูณ2 8 8บวกกันครับ นี่ก็ได้คำตอบแล้วว่า เลข3ตัวที่คูณกันแล้วได้ 9,261 ก็คือ21ไอ้ส่วนที่ทดเนี่ยเวลาเราทำอาจจะทดด้านนอกเนาะแต่เวลาเราเขียน ทำงานทำแบบฝึกหัดนะครับ บางข้อเนี่ยอย่างเช่นข้อ6เนี่ยก็เขียนแสดงขั้นตอนแบบนี้นิดนึง ไม่ใช่ว่าตอบ21ส่วน10เลยทันที ตอนนี้มันเก็ตแหละแต่พอผ่านไปนานๆกลับมาอ่านเราจะงงว่าเราเขียนอะไรทำไมเขียนแค่นี้ ข้อที่6จึงได้คำตอบเป็น21ส่วน10มันเป็นบวกเนาะมันเป็นบวกก็ตอบค่าบวกถ้ามันเป็นลบก็ตอบค่าลบ มีแค่นี้ครับรากที่3ที่แบบคำนวณตัวเลข มันไม่เรื่องมากเครื่องหมายมันยังไงก็อย่างนั้นใช้ได้เลย แต่อาจจะคิดเลขเยอะ ต่อไปลองดูว่า ถ้าเอามาประยุกต์ ทำโจทย์จะทำยังไง ข้อ2ใหญ่ จงหาค่าของ x ที่ทำให้สมการเป็นจริง ลอกโจทย์ก่อน ลองดูนะครับข้อที่1รากที่3ของ x เท่ากับ2ก็ทำได้2วิธีวิธีแรกคือสุ่มเลขว่า รากที่3ของอะไร แล้วได้2อาจจะบางคนอาจจะสุ่มแม่น ปึ๊บรากที่3ของ8หรือเปล่า ก็พบว่า2คูณกัน3ตัว จึงได้8เพราะฉะนั้นมันมี3ตัวมันก็หลุดออกจากรากที่3ได้ x จึงมีค่าเท่ากับ8อย่างเงี้ย อันนี้ที่เขียนเล็กๆคือยังไม่ให้จดนะครับ ไอ้ตรงสีน้ำเงินเนี่ยตอนเนี้ย ขนาดรากที่3ของ x ได้2เนี่ยค่า x แค่8เนี่ย บางทีมันยังสุ่มยากเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีสุ่มเลขไม่ควรใช้ ถ้าเราจำได้ ย้อนกลับมา root a คูณ root a มันจะเท่ากับ a ใช่ไหม มัน a มันจะหลุดออกมาเลย ไอ้ root a คูณ root a เนี่ย มันก็คือ root a กำลังสองนั่นเอง ไอ้ square root เนี่ยก็คือรากที่สองที่เป็นบวกเนาะยกกำลังสองรากที่สองเจอกำลังสองรากก็หายเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้ามันเป็นรากที่สาม มันก็ต้องยกกำลังสาม สัญลักษณ์รากมันถึงจะหาย เราอยากให้รากมันหายเพราะว่าในรากคือตัว x เห็นไหม x คือสิ่งที่เราอยากได้เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือ เขียนเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แค่จับมันมายกกำลังสาม ฝั่งซ้าย3เจอ3หายครับรากหาย ได้ x ฝั่งขวานี่แหละที่ ต้องใจเย็นๆคิดอย่างมีสตินิดนึงนะครับ มันได้8นะ มันได้8มีใครแอบคิดไปแล้วว่ามันได้6บ้าง ย้ำว่ามันคือเลขยกกำลังเนาะ2กำลัง3คือ2คูณกัน3ตัว มันต้องได้8นี่คือ concept ในการคิด กำจัดรากมันทิ้งซะ ในเมื่อมันเป็นรากที่3เราก็ยกกำลัง3การยกกำลังนะครับตอนนี้มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องทำทั้งสองข้างเห็นไหมยกกำลัง3ก็ยกกำลัง3ทั้งสองข้าง ค่ามันจะได้ยังเป็นจริงอยู่ยังเท่ากันอยู่ ผ่าน มีกี่ข้อเดี๋ยวให้ดูเป้าหมายก่อน มีแค่4ข้อ แล้วก็จบบทละ <coughs> ข้อที่2ครับ ติดลบได้เนี่ยไม่มีปัญหา รากคี่ติดลบได้สบายมาก อยากได้ x ก็เอาไอ้รากออกไปซะ ยกกำลัง3ต้องยกอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ-1ก็ยกกำลัง3เหมือนกัน ฝั่งนี้ จึ๊บจึ๊บรากหาย อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าอยากทดให้ละเอียดมันคือ-1คูณ-1คูณ-1ก็ได้-1นะครับ ผ่านเขียนผ่านอยู่ดีมาก ข้อที่3ลอกโจทย์ครับคำสั่ง ลืมบอกไปคือเวลาเราทำโจทย์ทำอะไรเนี่ย เราไม่ใช่ดูว่าข้อข้างบนมันทำยังไงแล้วก็ทำข้อข้างล่างตามนั้นให้เราระลึกถึงคำสั่งของโจทย์ไว้เสมอ คำสั่งของโจทย์คือจงหาค่า x แล้วเราก็คิดเป็นสเต็ปว่าเราต้องทำยังไงทำยังไง เพราะว่าถ้าแค่เราทำตามข้อด้านบนไปเรื่อยๆตอนสอบเราจะทำไม่ได้ มันจะเรียบเรียงความคิดไม่ได้อะตอนสอบอะ เพราะฉะนั้นให้เราชินกับคำสั่งของโจทย์คำสั่งคือจงหาค่า x ซึ่ง x ในข้อที่3เนี่ยมันอยู่ในราก ก็เลยต้องกำจัดรากก่อนนะครับรากที่3ก็ต้องยกกำลัง3รากที่3ก็ต้องยกกำลัง3เจอกันปุ๊บ รากหาย เจอกันปุ๊บรากหายนะครับพอรากหายก็เหลือ x บวก121ใครเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวดูตามก่อนเนาะ ยังไม่ต้องรีบจดเดี๋ยวจะแคปหน้าจอให้ ว่าตอนนี้มันผ่านมาสักพักหนึ่งละ คำสั่งคือจงหาค่า x ครับแปลว่า ไอ้121เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเดี๋ยวเราต้องย้ายไปลบ เพราะมันบวกอยู่ย้ายข้ามไปลบ คิดเลขฝั่งขวาก่อน5คูณ5ได้25 25คูณ5ได้125บทต่อจากนี้จะเป็นเรื่องพีทาโกรัสมันก็จะเกี่ยวกับเลขยกกำลังอ่ะ ถ้าเราคิดบ่อยๆอ่ะ มันจะจำได้หมดเลย ตอนนี้บางคนก็รู้อยู่แล้วนะว่า5กำลัง3ได้125ไม่ต้องคำนวณเลยก็ได้นะครับอ่ะย้ายไปลบ125เป็นตัวตั้งลบด้วย121ได้ x เท่ากับ4พูดถึงเรื่องการแก้สมการนิดนึงดีกว่า ตรงบรรทัดนี้ก็สำคัญนะครับตรงบรรทัดที่ดอกจันไว้2ดอกเนี่ย ข้อนี้มันไม่มีปัญหาหรอกข้อนี้มันโอเค ก็ขอตั้งชื่อไอ้ตัวนี้ว่าเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นหมายถึง มันอยู่ที่เดิมอ่ะมันไม่ได้ย้ายไปไหนเพราะฉะนั้นใครที่ย้ายมาต้องมาต่อท้ายแล้วก็มาลบ ข้อนี้ไม่มีปัญหาหรอกแต่บางข้ออ่ะเราจะชอบ อย่างเช่น เลยดีกว่า ไอ้อย่างเช่นในกรอบน้ำเงินนี้ไม่ต้องจดก็ได้นะ x บวก5เท่ากับ3คนที่ทำผิดจะชอบเป็น5ลบ3ชอบเคยชินกับการฝืนเอาเลขมากไปลบเลขน้อยซึ่งมันผิดครับเพราะว่า3เป็นเจ้าถิ่น เผื่อเจอนะครับเผื่อเจอโจทย์ มันต้องเป็น3ลบ5แล้วคำตอบก็ติดลบประมาณนี้สำหรับบางข้อเนาะ ลบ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 เดี๋ยวงง มาสุดท้ายจะได้ทำงาน ข้อ4ครับรากที่3ของ x ลบ4เท่ากับ3จงหาค่า x กำจัดรากทิ้ง บรรทัดแรกเนี่ย จริงๆถ้าคล่องแล้วไม่ต้องเขียนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าไม่เขียนน่ะเราจะเผลอ ไอ้ตรงตัวฝั่งสีเขียวเนี่ย ถ้าเราไม่เขียนบรรทัดแรกนะไอ้ตรงฝั่งขวาเนี่ยเราจะลืมยกกำลัง3เราจะเขียนแบบนี้ x ลบ4เท่ากับ3เฉยเลย เพราะฉะนั้นเขียนไว้ก็ดีถ้าใครชัวร์ใครมั่นใจบรรทัดแรกไม่ต้องเขียนก็ได้ให้เข้าใจว่า มันยกกำลัง3รากเลยหายอีกฝั่งหนึ่งก็ยกกำลัง3เหมือนกัน3กำลัง3 27อยากได้แค่ x ลบ4ก็ย้ายไปบวกนะครับ x ก็เท่ากับ31จบบทไหน มีตรงไหนงงไหม ไม่น่ามีอะไรงงเนาะขอแค่ ความชัวร์เรื่องเลขยกกำลังนะครับ คูณกัน3ตัวอย่าเผลอจับเป็นเลขไปคูณกันเลยอย่างเงี้ยมันเผลอกันได้พยายามระวังเอาไว้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องการถอดรากที่3ต้องสุ่มเลขให้เป็นเนาะดูว่าเลขไหนที่มันควรใช้ไม่ควรใช้แล้วก็ไม่ควรใช้โทรศัพท์นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ไม่ควร อ่ะโอเคถ้าไม่มีอะไรสงสัยงานบอกงานก่อนงานก็คือหน้าที่เหลือเนี่ยครับเดี๋ยวจะแคปหน้าจอให้13 13มันก็เหลือแค่ ช่วงล่างนิดเดียวเอง14 15ไม่เยอะเพราะหน้า14 15เนี่ยไอ้ตรงข้อ2ใหญ่เนี่ย มันทำได้รวดเร็วมากเลย ก็แค่ยกกำลัง3ทั้งสองข้างแป๊บเดียวนะครับเรามีใบงานอยู่ในมืออยู่แล้วด้วย ใครไม่มีก็เขียนโจทย์ใส่สมุด โอเคนะส่งงานวันนี้สิ่งที่จดแล้วก็ หน้าใบงานมีใครสงสัยอะไรไหม ไม่มี